ที่นี่ครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติ บนดอยอินทนนท์ครับ จะเห็นต้นไม้ใส่เสื้อ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ครับ ถ้าเรามาหน้าฝนต้นไม้ก็จะเขียวด้วยมอสด้วยเฟิร์น ธรรมชาติก็จะใส่เสื้อให้กับต้นไม้ แต่ตอนนี้หน้าหนาวอากาศชื้นแล้ว ต้นไม้พวกเฟิร์นพวกมอสที่เกาะอยู่ที่ ต้นไม้ก็เริ่มจะแห้งแล้วครับ อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ทางศึกษาธรรมชาติครับ อ่างกา อากาศเย็นมากฮะตอนนี้ ห้าองศา แถวนี้มอสเฟิร์นเยอะครับ ถ้าเรามาหน้าฝนที่เราเห็นอยู่ที่เหลืองๆนี่ก็จะเขียวชอุ่มสวยงามมากครับ